สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับดอกกุหลาบดับเบิ้ลแย้ม สวยๆ น่ารักน่ารักสีชมพูนะคะสำหรับวันวาเลนไทน์ของเรานะ นี่นะคะ สวยๆ น่ารักน่ารักกันเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยนะ ปืนกาว กรรไกร ก้านสำเร็จ แล้วก็กลีบเลี้ยงใบสำเร็จนะคะ ฟลอร่าเทป ริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตราระฆังเบอร์ 2 นะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ลีจะตัดริบบิ้น 4 เส้นที่ความยาว 113 เซนติเมตรรวบมารวมกันแล้วก็พับครึ่งนะคะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้วนะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่ 1 ขึ้นมา สวมด้วยเส้นที่ 2 เส้นที่ 2 จะสวมด้วยเส้นที่ 3 เส้นที่ 4 นะ กดตรงรอยพับ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่ 1 แล้วเปิดให้กว้าง ดึงเอาเส้นที่ 3 ออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้เป็นฐาน 4 เสร็จแล้วเราก็จะมาสานเป็นฐาน 8 จับเอาริบบิ้นฝั่งด้านขวามือ ทับเฉียงขึ้นไปด้านบน จับเอาริบบิ้นเส้นด้านบน ทับเฉียงลงมาฝั่งซ้ายมือ แล้วจับเอาริบบิ้นเส้นฝั่งซ้ายมือ ทับเฉียงลงมาด้านล่าง จับเอาริบบิ้นเส้นด้านล่าง สอดเข้าตรงช่องนี้นะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะกดกดจับจับให้กระชับ ได้เป็นฐาน 8 เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ จับเอาริบบิ้นเส้นที่ 1 ขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่ 2 เส้นที่ 2 ทับด้วยเส้นที่ 3 เส้นที่ 3 ทับด้วยเส้นที่ 4 เราจะมีริบบิ้น 4 เส้นด้านบน แล้วก็จะมีริบบิ้น 4 เส้นด้านล่าง เสร็จแล้วเราก็จะมาสานสลับกันนะ จับเอาริบบิ้นเส้นที่ 1 ด้านบนวางลงมา 1 ด้านล่างขึ้นมาด้านบน 2 ด้านบนวางลงมา 2 ด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่ 3 ด้านบนวางลงมา เอา 3 ด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่ 4 ด้านบนวางลงมา เอา 4 ด้านล่างขึ้นมาด้านบนในลักษณะนี้ เสร็จแล้วจับหมุนมา เราก็จะเหลือริบบิ้น 4 เส้นด้านบนเหมือนเดิม เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ จับเอาริบบิ้นเส้นที่ 1 ด้านบนวางลงมาก่อน เส้นที่ 2 สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกนะคะ คือช่องนี้นะ ค่อยๆปล่อยริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นที่ 3 สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา เส้นที่ 4 สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมา จับให้เข้าที่อีกนิดนึง จะได้แบบนี้กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมานับริบบิ้นข้าม3เส้นแล้วพาดนะ1 2 3จับริบบิ้นพาดมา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 1 2 3จับเอาริบบิ้นพาดมาแบบนี้นะคะทีนี้เราจะเหลือริบบิ้น3เส้นจะไม่มีที่พาดแล้วนะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมานะคะจับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะนี้ขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกถัดจากเส้นที่พาดตะกี้นะคะแบบนี้นะ ต่อเลยค่ะจับริบบิ้นโค้งมาสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา ต่อเลยนะจับริบบิ้นโค้งมาสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมานะ เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมานะคะกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะลอดผ่าน3เส้น1 2 3แบบนี้นะคะ ทั้ง8เส้นเลยค่ะ นี่นะคะจับให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะ แบบนี้นะกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะเร็วไปไหมคะถ้าช่วงไหนเร็วไปก็สามารถกดหยุดสต็อปดูได้นะคะแล้วก็ค่อยๆทำไปนะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะคะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับมาด้านหน้าแล้วก็พับมาด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกหน้าเส้นถัดจากเส้นของเขามาฝั่งด้านขวามือนะคะให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างนะค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ ในแบบนี้นะต่อเลยนะคะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง8เส้นเลยนะคะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะเส้นที่2ก็จะสวมเอาเส้นที่1แบบนี้นะ นี่นะ ต่อเลยค่ะ เราสามารถเปิดกลีบริบบิ้นออกมาดูได้นะคะเพื่อที่จะให้มองเห็นช่องที่เราเสียบริบบิ้นลงมานะ นี่นะคะ จับให้เข้าที่อีกนิดนึงค่ะ นี่นะ จะได้แบบนี้ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานทับตามแนวนะ ลอดผ่าน3เส้น 1 2 3 แบบนี้นะคะ ทั้ง8เส้นเลยค่ะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง แบบนี้นะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นกลีบแรกนะคะ เป็นกุหลาบกลีบแย้มกลีบแรกนะ ตัวนี้จะเป็นกลีบที่2นะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะ จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง แล้วก็จับเอาตัวริบบิ้นพับมาด้านหน้า แล้วก็พับมาด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งสังเกตตัวนี้นะคะ ให้ริบบิ้นอ้อมมาด้านหลังกลีบด้านหน้านี่นะ นี่นะคะ ตามแนวเลยนะ เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นนี้นะคะ สอดลงไปตรงตัวดอกนี่นะ ตามแนวของกลีบด้านหน้าเลยนะคะ ริบบิ้นก็จะออกมาตรงนี้นะคะ นี่นะ ถัดมานะคะ ตัวนี้คือเส้นของเขานะ แล้วก็จะมาอยู่ตรงกลีบด้านหน้าตรงนี้นะคะ จะมาอยู่ด้านกลีบด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งที่ริบบิ้นจะออกมานะคะ ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ พร้อมดูกลีบไปด้วยนะ นี่นะคะ สังเกตตรงนี้นะคะ นี่นะกลีบนี้อ้อมมาในลักษณะนี้นะคะ ตามแนวให้คู่กันกับกลีบด้านหน้าตัวนี้นะคะ อ้อมมานี่นะ จะได้เป็นกลีบซ้อนกัน แล้วตัวริบบิ้นจะออกมาตรงด้านหน้ากลีบตัวนี้นะคะ ด้านหน้านี่นะ ต่อเลยค่ะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง8เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นะ สวยงามได้กลีบซ้อนกันแบบนี้แล้วนะคะ เป็นกลีบดับเบิลของเราเลยนะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะ ลอดผ่าน3เส้น 1 2 3 แบบนี้นะคะ ทั้ง8เส้นเลยค่ะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง นี่นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะคะ นี่นะ ตัดออกสั้นหมดเลยค่ะ ทั้ง8เส้นเลย นี่นะคะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ ดูความสวยงามกันอีกนิดนึงนะคะ ดูกลีบให้เข้าที่อีกนิดนึง สวยงามเรียบร้อยได้แบบนี้แล้วนะ เสร็จแล้วเราจะเอาก้านสำเร็จนะคะ ใบสำเร็จฟลอร่าเทปของเรานะ นี่นะคะ ติดลงไปเลยนะ แล้วเราก็จะใช้ปืนกาวนะคะ ยิงลงไปตรงตัวใบนะ ตัวกลีบเลี้ยงของเรานะคะ เพื่อที่จะให้ตัวดอกติดลงไปนะ เสียบตัวดอกลงไปเลยนะคะ แล้วก็กดนิดนึง รอกาวแห้งนะคะ นี่นะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาใบสำเร็จของเรานะคะ ทาบลงไปตรงตัวก้านนะ พร้อมพันด้วยฟลอร่าเทปนะคะ ดูความสวยงามนะ นี่นะคะ แล้วก็ทาบต่ออีกใบหนึ่งนะ พันลงมายาวเลยนะคะ นี่นะ ได้แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาจัดระเบียบตรงใบอีกนิดนึงนะคะ ให้เข้าที่สวยงามอีกนิดนึง นี่นะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกกุหลาบดับเบิ้ลแย้มสีชมพู สวยๆ น่ารักน่ารักสำหรับวันวาเลนไทน์ของเรานะคะ เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ